ฮัลโหลครับ
อีเมลคอลเซ็นเตอร์ สวัสดีค่ะ ขอแนะนำบริการเสียวดังต่อไปนี้ นมเล็กหัวใหญ่แคมอวบเม็ดแดงตะแคงเด้าแล้วมันกด 1 แคมเล็กรูบานนมยานถนัดคลานเอา
อะไรของมันวะ
คุณวสุ ผลงานคุณนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ ผมขอไล่คุณออก
ไล่ออกเลยเหรอครับ ผมจะได้เงินชดเชยไหมครับเนี่ย
คุณยังมีหน้ามาขอเงินชดเชยกับผมอีกเหรอคุณวสุ
15 บาท อะไรวะ เฮ้ย เงินนี่หว่า โอ้ ฟั่นเลย ของใครวะเนี่ย
มีใครอยู่ไหมครับ
ครับ
วันนี้มีของมาส่งไหมพี่
วันนี้ไม่มีนะมันยังเช้าอยู่เลย
ใช่เหรอพี่
เออมันมีจริงๆเชื่อพี่ดิ
ผมขอเข้าไปดูได้หน่อยได้ไหมพี่
พี่ไม่สะดวกว่ะพี่จะไปข้างนอกพอดีเฮ้ยพี่ไม่สะดวกอะไรเนี่ย
ได้พี่ เข้าไปแป๊บเดียวพี่
เฮ้ยไม่ได้พี่ผมไม่สะดวกไงเฮ้ยดึงอะไรเนี่ย
ได้พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ขอเข้าไปดูหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยอะไรคุณเนี่ย
อยู่นิ่ง คุมคนนี่ นิ่งๆไปเลยมึงอยากเจ็บอ่ะ คุมดูให้รู้อ่ะ
ได้พี่ เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรน้องกู สู้เหรอ สู้เหรอ มึงสู้เหรอมึงเก่งเหรอฮะ ตายมึงอยากตายเหรอ มึงจะตายสมใจมึงแน่
เฮีย เงินผมยังไม่ได้เลยนะเฮีย
ผมส่งลูกน้องไปแล้วครับเสี่ย รอเสี่ยรอหน่อยก็แล้วกันครับ โอ๊ต
ครับ
ติดต่อมันได้ยัง
ยังไม่ได้เลยครับเสี่ย
เอ็งคิดว่าพวกมันจะทรยศเราไหมวะ
ผมว่าไอ้ทามไม่ใช่ครับเสี่ยแต่ฟุกน่ะไม่แน่
แม่งเอ้ย เอ็งตามไปดูพวกมันหน่อยไป ได้เรื่องไงก็โทรมา
ได้ครับเสี่ย เฮ้ย ไอ้ทามันโดนเก็บแล้วครับเสี่ย
เรื่องจริงเหรือวะเนี่ย แล้วเงินอยู่ไหน
นึกแล้วไอ้ฟุกมันต้องทรยศ ถ้าผมเจอมันนะผมจะยิงให้ไส้แตกเลย
มึงอยู่แถวนั้นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกูไปหา ขอรับลูกค้าก่อน
ได้ครับเสี่ย ผมว่าผมได้เรื่องแล้ว
ฮาสรีเมนคอลเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ ขอแนะนำบริการเสียวดังต่อไปนี้ นมเล็กหัวใหญ่แคมอวบเม็ดแดงตะแคงเด้าแล้วมันกดหนึ่ง
อะไรของมันวะ
บุกเลยไหมครับสารวัตร
เดี๋ยวยังรอตัวกันมาก่อน
เฮ้ย คนเดี๋ยวนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ
นั่นสิครับ
พาสปอร์ตเนี่ยอยากได้เร็วที่สุดเลยใช่ไหม
ครับผม
ผมขอเพิ่ม30,000โอเคไหมครับ
ได้ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
เอ๊ะทำงานกับพี่นี่ง่ายจริงๆ
ผมไม่เรื่องมากหรอกครับ พอดีว่าผมต้องรีบไปจากที่นี่โดยด่วนที่สุด
เฮียเฮียพูดอะไรผมไม่เห็นเข้าใจเลย
แบบนี้เฮียคิดจะโกงผมหรือเปล่า ได้เฮีย เดี๋ยวเจอกัน นั้นไป เอาไงเฮีย เงินผมอยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮีย ผมไม่ได้ทำนะเฮีย ไม่ใช่ผม
ม้าหรือเสีย เสียผมขอถามอะไรเสียหน่อยเสียรู้จักไอ้นี่ไหม
นี่มันไอ้วัสสุนี่หว่า รู้จักสิ
เฮ้ย ผมนึกแล้วว่าเสียต้องมาไม้นี้ ที่แท้ เสียก็จะเอาเงินหนีออกนอกประเทศ และให้วัดสุไปทำพาสปอร์ตแต่รู้อะไรไหม ไอ้วัดสุอ่ะมันไปทำพาสปอร์ตกับผม <laughs> ที่จริงแล้วอ่ะถ้าไม่มีผมอ่ะมันก็หนีออกนอกประเทศไม่ได้ แล้วผมรู้ด้วยนะว่าเสีย สมรู้ร่วมคิดกับไอ้ฟุกไอ้ลูกน้องสุดชั่วของผม มันทรยศผม เสียจำไว้ เสียจะโดนอีกเยอะ
เฮียพูดเรื่องอะไร ไอ้ฟุกอะไรผมไม่เคยรู้จักเลย ไม่เกี่ยวกับผมเลย ผมไม่เคยรู้จัก
ตลกแล้วเอ้ย อะไรวะ ใจเย็นใจเย็น
<laughs> เสียเล่นไม่ซื่อกับผมก่อน
เล่นไม่ซื่ออะไรมึงอะโกงเงินกูสมรู้ร่วมคิดกับไอ้ฟุก
ไอ้ฟงไอ้ฟุกอะไร
อุ้ย เฮ้ยเนี่ยไอ้วสุ มึงมาก็ดีแล้วมึงร่วมมือมันใช่ไหม
เอ้ยวสุ เองมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย
ครับ เดี๋ยวก้อนมาแล้วครับมาแล้วเหรอเตรียมตัวชาร์จเตรียมตัวชาร์จ
อ้าว งั้นไอ้เหี้ยฟุกอยู่ไหน
เฮ้ย
หยุดเลยครับเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย ลงเกี่ยว ลงไป วางวุ้ลงวางวุ้ลงเฮ้ยเฮ้ยต่อสู้นะวางวุ้ลง
แคมเล็กทูบานนมยางขนาดคานเอากด2นมโตเม็ดใหญ่แคมอวบตูดลายสายไม่ยั้งกด
อะไรวะเนี่ย
พี่เห็นกล่องพัสดุอยู่หน้าห้องไหมพี่ มีอะไรวะ
เอ็งคิดว่ามันจะทรยศเราไหมวะ
ผมว่าพี่ทำไม่แน่เอ้ย
เอ็งคิดว่ามันพวกมันจะทรยศเราไหมวะ อ้าว งั้นไอ้เหี้ยฟุ้งอยู่ไปไหน
เสียเล่นไม่ซื่อกับผมก่อน
มึงอะ โกงเงินกูสมรู้ความคิดกับไอ้ฟุก
พูดอะไรต่อวะ